9 พื้นฐานนะครับที่ช่วยเราเอาตัวรอดในสภาวะที่ตลาดผันผวนนะครับ ข้อที่ 8 นะครับ หลีกเลี่ยงความตื่นตระหนกจากการ FUD แล้วก็ FOMO นะครับ FUD ย่อมาจาก 3 คำครับ fear uncertainty แล้วก็ doubt นะครับ ซึ่งหมายความว่าการที่เราได้รับข้อมูลข่าวสารที่เกิดความกลัว แล้วเราทำให้เราเกิดความไม่แน่ใจทำให้เราเกิดความสับสนนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ FOMO นะครับ ซึ่งย่อมาจาก fear of missing out นะครับ ซึ่งหมายความว่าการที่นักลงทุนเนี่ยเข้าซื้อหุ้นหรือเหรียญที่พุ่งขึ้นนะครับ โดยไม่ได้สนใจว่าปัจจัยที่ทำให้ราคาขึ้นนั้นเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรนะครับ อารมณ์และสภาพจิตใจเนี่ยเป็นสิ่งที่คุมได้ยากเสมอครับ และยิ่งเกี่ยวกับการลงทุนเราได้รับข่าวสารต่างๆ นานามากมาย จากแหล่งต่างๆ ทั้งที่เราไม่สามารถที่จะหาความจริงได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเนี่ยคิดไปตามข้อมูลที่เราได้รับมานี้ต้องมีสตินะครับ ไม่ FOMO แล้วก็ไม่ FUD ด้วยนะครับ